เอามาภาคบ่ายเนาะตอนนี้ก็ ที่สำเร็จแล้วเอาเข้าฝานี่ ด้านตัวนี้ก็แปลงสองห้อง กับด้านหัวตะวันตก ตัวนี้ซ่อม บนทางเข้านี้แต่ว่าสมบูรณ์แล้วบ่ ยังแต่ตัวนี้แหละยังเอาแล้ว อ่าอีกอีกตัวนี้เนาะ แล้วบาน ยัง ตัวนี้เนาะ เส้นนี่ก็ใช้ไม้เส้น เล็กปอง อันนี้ใช้ไม้เนาะ ใช้ไม้ ตอนนั้นอันแล้วละ อันนี้เป็นด้านหน้า
นี่ คนมูจักหา
หันเล็กจะอยู่เอานะดู หันแน่หมอกระปองหัน นอก หันบานจับตำพรนั่นพูดจะบอกเอาเล็กหันเล็กงัดหัน
แล้ว
ด้านนี้
ทอดดิตัวน่ะ
เรียกว่า ได้แล้วเนาะด้าน
เฮ้ยไอ้ทอดตัวพูดบอลของ
เอาเล็กเล็กเล็ก
มัน สี บอกเลยว่างู
เอ๊ะบ้านนี้ก็บ่แดดแล้วเด้อ ว่ากุ้มหลายปีเติบแล้วบ้านนี้ มาด้านนี้ ตัวนี้เป็นตัวซ้อมใหม่เนาะ ที่สำเร็จแล้ว
ยกเข้าได้นำเท่านั้น
บ่จำบ่มีแฮงเลยเนาะ
เข้าได้ก็
บ่ได้
แม่นบ่
อย่าไปเฮ็ดได้โอเคลงนี่แตกคนละทาง
เฮ็ดในมวยมันจำเนาะบ่เป็นเด้เนาะ
ในใจอยากให้มันหักขาผม อย่ามันไปหาผู้ใหม่ หักขาไว้ลูก
ยืนอยู่ก็ไปแล้วได้แล้วเหรอ
อืม
เอาละเด้อมือเด้อ แน่
สากตัดอยู่บ่
บริษัทนะ
จักอยู่ที่ไหน นี่อยู่อยู่ตั้งพี่ได้ช่างอันนี้ตัดไปจังไร เอ้ยอยู่ตั้งพี่
มันบ่ได้เจียนหน่อย มันสิหลุดแล้ว
รีวิวช่างบุญ
เออ
โทษท่า รีวิวมึงเห็ด